โอ้ยเลี้ยงได้เหรอ เอาเจอแกสวัสดีฮัลโหลฉันมาแล้วเจ้าแกปักทอดแบบ โอ้โหยาวไกลมากแม่ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้ว ในวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Fortnite Lego นั่นเองนะคะซึ่งเป็นเกมที่มาแรงมากๆในตอนนี้บุ๋มก็อยากจะมาลองเล่นกันนะคะก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะโอเค อ๋อบุ๋มต้องไปหา wood กับแกรนิตก่อนนะคะทุกคนในบริเวณแถวนี้โอเคซึ่งวิธีการหาไม้นั้นดูก่อนนะคะว่าจะเหมือน Minecraft ที่เราชอบเล่นกันหรือเปล่า <laughs> บุ๋มจะเริ่มจากการโอ้คือเก็บได้เลยถูกไหมต้นไม้น่ะอ๋อถ้าหากเรามีแคมป์ไฟเนี่ยจะทำให้เราอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยนะคะทุกคนแต่ตอนนี้บุ๋มต้องหาเก็บไม้ก่อนนะคะโอ้ได้ pumpkin มาโอ้อะไรอะ โอ้โอเค <laughs> เก็บให้หมดตอนนี้นะคะบุ๋มต้องการจริงๆต้องการแกรนิตแต่ว่านี่คืออะไรโอ้นี่กระโดดถอยหลังโอเคแท็บ Q คือเอ้านี่ไงแคมป์ไฟ แต่ก่อนจะวางแคมป์ไฟบุ๋มขอหา location ดีๆเหมาะๆก่อนนะคะทุกคนคือแบบว่าแถวนี้มันก็ดีแต่ว่าขอที่ที่มัน ดูสว่างโล่งโจ้งแถวนี้หนาวโอเคโอเคโอ้แถวนี้มันหนาวเราต้องแป๊บนึงมันไม่ได้หนาวหรอกบุ๋มต้องหาที่อยู่สักที่หนึ่ง ซึ่งบุ๋มเองก็ยังหาไม่เจอว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะในตอนนี้ขอดูแบบ แถวนี้กำลังดี เนินนี่กำลังดีงั้นเอาเนินนี่เป็นบ้านเราเลยแล้วกันนะคะวางไว้สักตรงไหนดีนะ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันเย้ และมันก็จะทำให้เราอบอุ่นต่อไปนะคะทุกคนบุ๋มก็ต้องทำสิ่งนี้ซึ่งต้องใช้ไม้แล้วก็แกรนิตและบุ๋มต้องใช้แกรนิตที่บุ๋มต้องทำยังไงเนี่ยโอ้เก็บได้ ก็คือเก็บเป็นหินแบบนี้เลย ถือว่า easy ค่ะทุกคนตอนนี้จะวิ่งเก็บไม้แล้วก็หาเก็บหินไปเรื่อยๆนะคะ ให้ดูซิว่าทำได้หรือยังนะ อันนี้ต้องใช้แกรนิตอีกนะคะจำนวน3อันด้วยกันเก็บราสเบอร์รี่เจอผลไม้ก็เก็บมาก่อนเผื่อมันต้องกินนะคะทุกคนคือบุ๋มไม่มั่นใจว่าระบบการเล่นเป็นยังไงเห็นแค่แบบคนอื่นเล่นแบบคร่าวๆแล้วอยากมาเล่นตามโอเคแล้วตอนนี้ก็ได้มาโอ้ตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะคะทุกคนนะอี อุ้ยถ้ากินน่ารักเอาใหม่ดิกินแล้วเลือดเราจะเพิ่มด้วยนะคะถ้าหากเราอิ่มถูกไหมตอนนี้ก็อิ่มแล้วดังนั้นพวกราสเบอร์รี่อะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะเก็บไป <laughs> เก็บไปเถอะ ตราบใดที่ตัวเรายังไม่เต็มบุ๋มก็จะเก็บไปเรื่อยๆ คือบุ๋มรู้จักเกม Fortnite แหละแต่บุ๋มก็ไม่คิดว่ามันจะมี Fortnite Lego ที่เราแบบสามารถมาเล่นอะไรแบบนี้ได้นะคะ โอเคบุ๋มกลับไปที่กองไฟแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้บุ๋มก็จะมาสร้างสิ่งนี้ station นะคะ เอาไว้ตรงไหนดีเอาตรงนี้แล้วกันนะคือ rotate นี่ไง ปั๊บไหนดูซิว่าทำอะไรได้โอ้ เป็น forest axe นะคะแล้วก็ pick axe นั่นเองโดยก็ใช้ไม้ครับอันนี้ก่อนเลย อันนี้เป็นขวานนะคะต่อไปก็ พวกนี้ท็อต ไม้ไม่พอ ไม้บุ๋มไม่พอตอนนี้บุ๋มก็มีที่ตัดไม้แล้วปักนี่มันต้องแบบนี้ ตัดไปตัดไป ได้ไม้มาแบบที่ต้องการและบุ๋มก็สามารถ craft pickaxe ได้แล้วต่อไปบุ๋มต้องการท็อตนะคะแต่บุ๋มต้องหาไม้เพิ่มอีกสักหน่อย หาไม้ซึ่งบุ๋มไม่ค่อยอยากตัดไม้พวกนี้เลยมันสวยงามตัดที่มันล้มแล้วดีกว่าเอามาเอามาเอามา ตอนมันเด้งมันน่ารักเนาะ <laughs> มาแล้วก็อันนี้อีก ตัดไปตัดไป ชึบ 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 มันได้แบบนี้ ต่อไปนะคะ อันนี้เก็บราสเบอร์รี่นะคะทุกคนป้าบหาต้นไม้ตายอีกสักหน่อย มันดูได้หรือเปล่าว่าในกระเป๋าเราอ๋อนี่ไง ยังไม่เต็มบุ๋มว่ายังได้อีก เก็บไป ไปไป โอ้แสงสวยมากแม่โอ้โหสวยแบบตาแตกทุกคนมีข้าวโพดด้วยหรือนี่ วู เก็บสิคะรออะไรโอ้ยเลี้ยงได้หรอ อะได้ไข่เฉยเลย <laughs> คือง่ายแบบนี้เลยรูปหัวไก่แล้วได้ไข่เลยนะคะ บุ๋มค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าตอนนี้บุ๋มทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวดูซิว่าทำอะไรเพิ่มได้ อันนี้นะคะเราสามารถทำท็อตขึ้นมาได้แล้วขอคราฟท็อตใส่ตัวไว้เลยแล้วกันเนาะจากนั้นเปิดแถบเพื่อเอาของลงมาไว้ในช่องก็จะมีท็อตอยู่ในมือแบบนี้เผื่อตอนกลางคืนกำลังจะมาถึงนะคะต่อไปบุ๋มคิดว่าบุ๋มอยากได้หินนะทุกคนอ้าวแล้วโยนไปทำไม <laughs> เอาไปเอากลับมาเฮ้ยตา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 ยโยนไปทั่วเลยคือบุ๋มจะ craft ทุกอย่างที่มันให้ craft มาตอนนี้พูดง่ายๆ <laughs> เผื่อว่าเราจะสามารถทำบ้านได้เร็วขึ้นนะคะบางทีมันก็ต้องแบบ เนาะเขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์ขั้นต้นนะเนาะทุกคนเนาะ เรามันเป็นผู้หญิงแข็งแกร่งอยู่แล้วต้องการอันนี้อันนี้อันนี้ลองตัดดู โคตรเท่เบอร์รี่อะไรไม่รู้แต่เก็บมาแล้วอุ้ยมันบอกว่าเราหิว กินค่ะ กิน จริงๆอยากสร้างเองนะแต่ว่าในเมื่อมันมีชั่วคราวให้อะเราก็ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ตรงนี้แล้วกัน โอเคก็บิวเพิ่มนะคะอันนี้ โอ้โหคือแต่ละอันมันก็ต้องบิวเพิ่มถูกไหมนี่ไงมันจะมีแบบเหมือนแบบแม่แบบมาให้แต่เราก็ต้องมากดสร้างเพิ่มอุ้ยตอนนี้หนาวแป๊บนึง ปึ๊บ ต่อไปอันนี้พื้น แบบนี้ ยังเหลือหลังคานะที่จริงอะ แป๊บนึง <laughs> ก็จะมีชิ้นนี้ ชิ้นนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้ นี่ เป็นไง แล้วก็อีกชิ้นสุดท้าย ชิ้นนี้ อึ๊บ เรียบร้อย บุ๋มก็ได้บ้านหลังแรกของเรามาเฮ้ยมันยังไม่หมด ยังเหลืออีกนิดนึง หมดยัง เตียงต่อไปนะคะ บุ๋มต้องทำเตียง ซึ่งเตียงทำไงเอ่ย เตียง อ๋อ นี่ไงเตียง ต้องใช้ไม้เพิ่ม ไปตัดไม้เพิ่มกันนะ และมันก็จะได้เวลาของการวางเตียงเป็นที่เรียบร้อยนี่ค่ะทุกคนไหนดูซิ เย่ นอนค่ะ Your bed เฮ้ยนอนแบบน่ารักทุกคนดู เปลี่ยนท่านอนได้ด้วย ก็แค่เป็นการพักผ่อนนะคะ มันไม่ได้นอนให้เช้าได้เหมือน Minecraft นะคะทุกคน ดังนั้นเดี๋ยวบุ๋มจะลองนะคะว่าเราสามารถบิวอะไรเพิ่มอีกได้บ้าง นี่ไง เราก็สามารถทำพื้นบ้านได้อีกนะ อุ้ย มีกล่องเก็บของด้วย โอเค small chest อันนี้ก็มาวางเป็นที่เก็บของไว้สักประมาณ ตรงนี้นะคะ แต่บุ๋มวางยังไม่ได้เพราะว่าของบุ๋มไม่พอต้องใช้ไม้ โอเค อันนี้มันทำได้แค่นี้ อ้าวแล้วก็เครื่องอื่นที่เรายังไม่ได้ทำล่ะ ถูกไหม เรายังไม่ได้บิวอันนี้ด้วย บุ๋มต้องไปเก็บแกรนิตเพิ่มนะคะ แล้วก็ แกรนิตแบบล้วนๆเลยค่ะทุกคน เอาเจอแก สวัสดี ฮัลโหล ฉันมาแล้วเจ้าแก ดูดิทุกคน ฮัลโหล <laughs> แล้วบุ๋มจะถืออันนี้ทำไมตลอดเวลาเนี่ย มันสวยอะทุกคน โอ้ ตรงนี้ดีจัง ตรงนี้เรียบมาก ตรงนี้เหมาะกับการทำบ้านมากกว่าตรงนั้นอีกทุกคน แล้ววิวสวยด้วย โอ้โห บุ๋มว่าบุ๋มต้องเปลี่ยน location นะคะทุกคน เดี๋ยวผมไปเก็บแกรนิตก่อน บอกเลยเจอกันแน่ เอาตรงนั้นแหละ มันเป็นทุ่งแบบเนินแบบนี้ มันสวยมากทุกคน มัน ถูกใจวัยรุ่น อยู่ตรงไหนก็ได้จริงๆ เขาจะบึ๊บ เขาจะบึ๊บ เออ ก็แบบว่าแบบนี้ไปเลย อุ้ย มีอาหารชิ้นใหม่ อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้ my god น่ากลัว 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 อุ้ย อ๋อ โอ้ย จะตาย ตายเลย เกิดที่เตียงนะคะ พร้อมกับของที่หายไป <laughs> ไปเอาของ โอ้ my god ดีนะที่จำได้ว่าตายที่ไหน จะได้ของมาก เอาของฉันคืนมา ใครจะไปรู้ล่ะ บุ๋มก็นึกว่าผักก็เลยวิ่งไปใกล้ๆทุกคนแหม่ สงสัยเราต้องหาวิธีการทำชุดกรงชุดเกราะบ้างแล้วค่ะทุกคน บุ๋มมั่นใจว่ามันต้องมีวิธีอย่างแน่นอน ได้นี้มา 30 ยังไม่พอ เพราะว่าสิ่งที่จะทำอันนี้ใช้อีก 15 มันเราต้องแบบทำชุดอะไรให้มันดีๆมากกว่านี้นะคะทุกคน ไม่งั้นคือโอกาสตายสูงมากเวอร์ เดี๋ยวกลับมาที่ location ที่เราจะเอาอีก <laughs> บุ๋มจะเอาให้ได้ location ตรงนั้น คือมันมองวิวตรงนี้สวยมากทุกคน คือแบบเนินนี่มันใช่ มันคือสิ่งที่เราตามหามาเนิ่นนาน <laughs> เดี๋ยวเราไปรื้อบ้านหลังนั้นมาเลย มาว่าผู้ใด มันจะมาฆ่าเราหรือเปล่าแบบนึงนี่ โอ้ my god โอ้ my gosh อ๋อมันมาฆ่าสัตว์กันทุกคน นี่บุ๋มก็จะทำฐานที่ตั้งอย่างเดียวเลย <laughs> ก็ไม่คิดจะทำอย่างอื่นแล้ว ต่อไปบุ๋มก็จะทำการ ทำบ้านออกมาเลยนะคะทุกคนนะ ตกใจ อุ้ยเจ้าหมีช่วยเรา เจ้าหมีเก่งมากขอบคุณนะ ทำตามแบบไปก่อนค่ะทุกคนค่อยๆศึกษาไปตอนนี้บุ๋มยังสร้างไม่เซียนแต่ถ้าสร้างเซียนนะบอกเลย แค่นี้นะ ไม่ได้ยากอันนี้มันมีแปลนมาให้แล้วไงวางพื้น โอเค ต่อไปก็จะเหลือ ข้างบนบ้าน ปั๊บแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้าย ปั๊บ เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวมันเริ่มต้นมาซึ่งในบุ๋มขอสร้างเพิ่มเติมอีกนิดนึงเพราะว่าบุ๋มรู้สึกว่าเราก็พอจะสร้างได้อยู่ตอนนี้ก็ค่อยๆศึกษาวิธีการสร้างไป บุ๋มต้องทำ แคมป์ไฟด้วยนะคะ ลืม ปาบ โอเคทำเตียงก่อน อย่างน้อยเราก็ตายแล้วก็เกิดที่นี่ได้มา ร้อยวันพันเหตุการณ์เวอร์ยังไม่พอไม้ไม่พอทุกคน เริ่มเซียนแล้วค่ะทุกคนรู้แล้วว่าจะทำอะไรบ้างในตอนนี้ คือบุ๋มก็ไปเสียเวลา1วันเต็มๆกับการอยู่ตรงนั้นบุ๋มน่าจะแบบ มันเจอที่แห่งนั้นก่อนนะคะทุกคนเราไม่งั้นเราคงไม่ต้องมา <laughs> รื้อแล้วก็ทำใหม่ อ้าตาย แล้วตาย โอ้เล่นมา 2-3 วันก็คือตายไม่พักเลย แล้วทีนี้ไม่มีเตียง โอ้ไกลมากแม่ ตอนที่เกิดตอนแรกเนี่ยบุ๋มก็เลือกที่จะทำบ้านใกล้ๆที่เกิดพอดีไง แต่คือหยุดพักตายก่อนนี่ตายไปหลายรอบเกินต้องรีบทำชุดเกราะทำอย่างอื่นแล้วนะคะทุกคนเอาของกลับคืนมาทำเตียงก่อนนะจ๊ะ ขอนอนก่อน นอน save เตียงสักหน่อย ไม่ใช่เลยหรอกถ้าไม่ save ก็เดี๋ยวไอ้นี่อีกเดี๋ยวเกิดปัญหาอีกมาเอาทอสที่มีใส่นี่ไว้ แล้วก็อันนี้ไม้5อันได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ทำ combat ทำตรงไหนตรงนี้หรอนี่ ได้ดาบแล้วค่ะทุกคน บุ๋มมีดาบป้องกันตัวเองแล้วต่อไปก็จะมีพวก shield นะคะอะไรอ่ะบุ๋มจะมีพวก shield แล้วก็ ธนู ซึ่งเดี๋ยวก็ดูก่อนว่าทำอะไรนี่อีกอันนี้ plank แล้วก็อันนี้ทำอะไรได้โอ้ย่างเนื้อ พอดีเลยฉันมีเนื้อให้แกย่างนะคะ ย่างไปเลยจ้ะ1ชิ้นนะคะโอ้แล้วก็มีพวกข้าวโพดเนี่ยเอาไว้นี่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวย่างเนื้อให้เสร็จก่อน ท็อต <laughs> ปักท็อตแบบ โอ้โหยาวไกลมากแม่ วางแบบปกติได้ไหมท็อตอะ <laughs> ท็อตมันวางแบบปกติได้ไหมเฮ้ยเราสามารถผลักมันไว้บ้านได้หรอเอาแค่ตรงนี้ก่อนก็ได้เนี่ย ต้องวางอันใหญ่ๆมาเลย แป๊บนึงทุบออกก่อนทุบออกก่อน สร้างแล้วก็ทุบอยู่นี่นะคะทุกคนบุ๋มว่าสักวันมันต้องได้ โอเคอันนี้เท่ากัน นี่จะเป็นแบบนี้นะตรงนี้บุ๋มก็จะสามารถวางอะไรได้อีกนิดหน่อยถูกไหมวางผนังได้นะคะ จริงๆมีแค่พื้นมันก็วางผนังได้นี่หว่าทำเสา แล้วก็ทำแต่อันนี้จะมาอยู่ข้างหลัง โอเคประมาณนี้ เราก็ใส่หลังคานะคะต่อไปในที่สุด <laughs> หลังคาแบบใดเอางี้ละเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตก ได้อีกนะแต่ไม้ไม่พอ เราจำลองการเป็นปล่องไฟนะคะทุกคน โอเคจบ บุ๋มทำเป็นปล่องไฟนะคะทุกคน create สุดๆแหมคือไม่รู้จะเอาอะไรปิดไงมันอาจจะต้องอัปเกรดอุปกรณ์พวกโต๊ะคราฟเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะเราถึงจะสามารถแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเราถึงจะสามารถทำเป็นของที่มัน สวยกว่านี้ได้นี่ค่ะทุกคนนี่ก็วันแรกๆนี่ขนาดวันแรกๆนะเนี่ย เอา feel แบบไม่ได้ตั้งใจสร้าง โอเค ตอนนี้ของที่บุ๋ม craft เพิ่มได้นะคะก็จะมีหลายเครื่องเลยนะคะทุกคนรวมถึงอันนี้ด้วยโอ้เหมือนเป็นกังหัน something นะคะบุ๋มอยาก craft วันนี้ก่อนที่เราจะจบ EP แรกไปในวันนี้ โอ้ นี่คืออะไร เป็นการก่อตั้งหมู่บ้านกันหรอ สีฟ้าสิคะ confirm อ๋อพอเราอัปเกรดตรงนี้ใช่ไหมเราจะสามารถทำสิ่งก่อสร้างที่มันใหญ่มากขึ้น มีบันได มีแปลนแล้วก็มีบ้านแบบ2อันที่บุ๋มอยากได้ทุกคน ทุบบุ๋มสร้างตั้งนานไอ้ตรงนี้ และดู มันมีให้แบบนี้แล้วให้บุ๋มคิดยังไงทุกคนโอ้นี่ไงเสาแบบธรรมดาที่ไม่มีงอ มีเสาให้แล้วค่ะทุกคน นี่ไงเมื่อไหร่จะเช้าทุกคน ถ้ามันกลางวันบุ๋มจะไม่บ่นเลยตอนนี้บุ๋มเล่นมาหลายวันมากนะคะทุกคน บุ๋มรู้สึกว่าตัวเองสร้างบ้านไม่สวยเลยค่ะทุกคนตอนนี้ เอาจริงเอาเท่าที่ได้ก่อนแล้วกันนะก็เดี๋ยว ครั้งหน้ามาทำเพิ่มคือบุ๋มก็ไม่รู้จะทำออกมาเป็นยังไงแล้วเหมือนกันนี่ค่ะทุกคนคือมันไม่ได้ดูดีหรอกเอาเป็นว่าบ้านหลังแรกถือเป็นการเริ่มต้นแล้วกันนี่ค่ะทุกคนที่คิดไว้ในหัวนี่คือก็ไม่ใช่แนวนี้เลยแม้แต่นิดเดียว แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวเรามาค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันแล้วกันนะคะทุกคนก็สำหรับ part ที่1นะคะทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ แล้วก็มารอดูกันนะคะว่าใน part ที่2เนี่ยบุ๋มจะสามารถทำบ้านที่สวยกว่านี้และจะสามารถอัปเกรดตัวเองได้มากแค่ไหนกันต้องมารอดูกันค่ะทุกคนสำหรับ Fortnite Lego นั่นเองวู้ฮู้